ลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงของเอวานายนิวตราซูติคอนร่างกายเราก็ใช้มานานเราก็ต้องซ่อมแซมด้วยตัวนี้พลูคาวสกัดเข้มข้นนะครับของเอมิกพลัสนะครับประกอบไปด้วยราชาสมุนไพรรวมกับน้ำผลไม้นะครับ19 ชนิดอยู่ในขวดเดียว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรเขาก็จะทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ร่างกายเราเสื่อมเกิดจากอะไรครับเสื่อมจากการทำงานนะครับสึกหรอจากการทำงานใช่ไหมครับหรือการอักเสบของร่างกายนะครับฟื้นตัวได้ด้วยสารสกัดที่มีคุณภาพสูงที่เป็นราชาสมุนไพรรวมกับน้ำผลไม้เข้มข้นอยู่ในขวดเดียวเลยก็คือเอมิกพลัสนะครับน้ำพลูคาวเนี่ยต้องบอกว่าประโยชน์เยอะมากเลยนะครับคือช่วยจัดการเรื่องของไวรัสต่างๆสร้างภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ที่สำคัญสมานแผลทำให้แผลเราเนี่ยหายเร็วขึ้นซึ่ง มีงานวิจัยทั่วโลกนะครับพลูคาวก็มีงานวิจัยหลายประเทศด้วยกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการดูแลน้ำเหลืองแล้วก็เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงเขาทำหน้าที่อะไรครับเขาก็จะทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนเลย ถ้าเม็ดเลือดแดงเยอะนะครับเขาก็จะทำงานสมบูรณ์แบบเพราะว่าอะไรครับเขาก็จะไปเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับในร่างกาย นะครับในร่างกายกับเซลล์ต่างๆทั้งหมดเลย นะครับทำให้การอักเสบของร่างกายจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วถ้าเม็ดเลือดแดงน้อยล่ะการซ่อมแซมก็จะน้อย ร่างกายเราก็จะฟื้นตัวได้ยากมากๆเลยนะครับตัวเอมิกพลัสประกอบไปด้วยน้ำพลูคาวเข้มข้นนาโนเข้มข้นขนาดไหน เข้มข้นมากกว่าพลูคาวในท้องตลาดถึง10 เท่าเลยนิวตราซูติคอนนะครับกินปุ๊บเนี่ย20 นาทีนะ20 นาทีเนี่ยร่างกายดูดซึมได้ทันที และก็ที่สำคัญนะครับเซลล์ในร่างกายก็จะถูกฟื้นตัวด้วยทันทีเช่นเดียวกัน ส่วนประกอบสำคัญหลักๆในเอมิกพลัสนะครับใน1ขวดมีอะไรบ้างเด่นๆเลยนะครับก็คือ 60% ก็จะเป็น น้ำพลูคาวสกัดเข้มข้นนะครับแล้วก็อีก 40% ก็จะเป็นราชาสมุนไพรรวมกับน้ำผลไม้เข้มข้นเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นราชาสมุนไพรนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตังถังเช่าเห็ดลิ้นจือโสมกระชายดำเจียวกู้หลานเชนเทพแล้วก็ทวันเปลี่ยงนะครับนี่เป็นกลุ่มที่เป็น สมุนไพรนะครับใส่มาในขวดนี้ด้วยไปดูราชาสมุนไพรตัวแรกนะครับก็คือตังถังเช่าตัวนี้ก็จะช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยองค์รวมทั้งหมดเลยแล้วก็เห็ดลิ้นจือนะครับช่วยในเรื่องของตับฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยดูแลระบบเลือดบำรุงหัวใจนะครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง โสมนะครับดูแลระบบเลือดบำรุงหัวใจแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ทั่วร่างกายเราเลย แล้วก็กระชายดำตัวนี้ก็คือบำรุงโลหิตครับแล้วก็กระตุ้นเม็ดเลือดแดงที่ดีนะครับก็คือทำให้เลือดเนี่ยวิ่งไปสู่ปลายประสาททั้งหมดของร่างกายแล้วก็ที่สำคัญก็คือกระตุ้นการทำงานของหนุ่มๆทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นมะเขือเผา นกเขาไม่ขันนะครับไม่ใช่นกเรานะนกเขาไม่ขันเนาะก็ช่วยได้ด้วยนะครับเจลกุหลานก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับในเลือดด้วยแล้วเถาวัลย์เปรียง ก็ช่วยลดอาการ อักเสบของกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นเส้นคอเส้นพิการไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับก็คือช่วยได้ใส่มาในขวดนี้เลยก็คือ เอมิกพลัส นะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นน้ำผลไม้เข้มข้นเลย หลักๆก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำราสเบอร์รี่เข้มข้นตัวนี้ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ นะครับมีสารโอแลกเยอะ ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีน้ำบลูเบอร์รี่ต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวอะเชโรลาเชอรี่นะครับต้านอนุมูลอิสระแล้วก็บำรุงผิวแล้วก็องุ่นด้วยก็เหมือนกันเลยนะครับองุ่นก็จะเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นตระกูลเดียวกัน หลักๆก็จะเป็นเสริมภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านเซลล์มะเร็งชัดเจนมากนะครับเพราะว่าเป็นน้ำที่เข้มข้นมากๆเลย คือข้างขวดเนี่ยจะเขียนไว้เลยนะ น้ำบลูเบอร์รี่น้ำราสเบอร์รี่เข้มข้นนะครับเขียนไว้ข้างขวดเลยและนอกจากนี้ก็ยังใส่สารสกัดจากดอกทานตะวันด้วยนะครับที่เรียกว่าลูทีนบำรุง สายตานะครับบำรุงสมองแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ใส่ทับทิมนะทับทิมก็ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ดูแลผิวพรรณนะครับป้องกันเม็ดสีนอกจากนี้ก็ยังใส่ตัวปรับธาตุมาด้วยในร่างกายนะครับก็คือมะขามป้อมนะครับดูแลเรื่องของระบบขับถ่าย แล้วก็เปลือกมังคุดตัวนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยนะครับเพราะว่าสารที่สำคัญของมังคุดอยู่ที่เปลือกของเขานี่แหละ ตัวนี้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งได้ด้วยผ่านเขาเรียกกรรมวิธีความเย็นฟิตไดบละเอียดยิบเป็นผงเลยใส่เข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ ซ่อมแซมนะทุกส่วนของร่างกายนะครับทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีขึ้น ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งด้วยใส่น้ำผึ้งป่าเข้ามาด้วยในการปรับสมดุลของร่างกายทั้งหมดเลย สรุปนะครับเอมิกพลัสช่วยอะไรเราได้บ้าง หนึ่งก็คือส่งเสริมเม็ดเลือดขาวนะครับสร้างภูมิคุ้มกันสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับลดอนุมูลอิสระในร่างกายส่งเสริมเซลล์ทำให้ผิวพรรณเนี่ยก็คือเปล่งปลั่งแล้วก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยนั่นเองนะครับเนื่องจากตัวนี้จะไปช่วยทำให้ตับอ่อนแข็งแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือฟื้นฟูร่างกายทั้งระบบเลยเขาช่วยฟื้นฟูร่างกายยังไงนะครับสารสกัดที่มีคุณภาพสูงที่ใส่มาใน เอมิกพลัส เนี่ยไม่ว่าจะเป็นราชาสมุนไพรแล้วก็น้ำผลไม้เข้มข้น พวกโอเมก้า 3 ต่างๆนะครับเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะไปช่วยทำให้ ไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลืองเนี่ยนะครับเขาทำงานได้ดีขึ้นไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลืองนะครับเขาก็จะทำการผลิตนะฮะ เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือด3กระบวนการนี้เป็น3กระบวนการหลักนะครับที่ซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนเลยนะครับซึ่ง สามกระบวนการนี้เขาก็จะทำงานแตกต่างกัน เขาก็จะทำงานแตกต่างกันเม็ดเลือดแดงก็จะซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนเลย ส่วนเม็ดเลือดขาวก็จัดการเรื่องของเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อโรค ส่วนเกล็ดเลือดนะครับ ช่วยหยุดการไหลของเลือดนะฮะ โอเคนะครับ ซึ่ง 3 กระบวนการเนี้ย นะครับ ถ้าเขาได้ทำงานร่วมกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นกระบวนการทำงานของสเต็มเซลล์นะครับ กระบวนการทำงานของสเต็มเซลล์นะครับ ซึ่งเขาก็จะไปช่วยเซลล์ต่างๆ ในร่างกายทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หัวใจนะครับ เยื่อบุลำไส้นะครับ ก็คือเซลล์ ไขมันนะครับ เม็ดเลือดแดงกระดูกอ่อนเยื่อบุต่างๆ จอประสาทพวกนี้ที่เรียกว่าสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งร่างกายทั้งหมดของร่างกายเลย มันเกิดจาก 3 กระบวนการนี่แหละนะครับในการซ่อมแซมร่างกาย ถ้า 3 ตัวเนี้ยสมบูรณ์เมื่อไหร่นะ การซ่อมแซมร่างกายก็จะฟื้นตัวได้เร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยนั่นเอง แล้วก็สุขภาพแล้วก็จะแข็งแรง